เป็นไรเนี่ย
เอาไงดีอะ
อะไร เนี่ยนะ ก็ถ้าไม่รู้จะเอาไปไหนก็ บริจาคก็ได้มั้ง
น่า กูไม่ได้หมายถึงหม้อไฟฟ้า กูหมายถึงว่าเราอะ จะแยกย้ายกันจริงเหรอวะ มึงไม่ชินเลยวะ
ไอ้โฮม
เออกูรู้ มึงต้องไปทำตามความฝันของมึงใช่ไหมล่ะ กูเองก็ต้องแยกไปทำตามความฝันของกูให้สำเร็จเหมือนกัน มั้ง ขอให้มึงโชคดีกับ การเป็นเชฟนะ
แต่ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า กูจะไปตามหาความฝันกูที่ไหนอะ พอดี งานที่เชียงใหม่อ่ะ กูเทเขาไปละ คือ กู ย้ายที่อยู่มาหลายที่แล้วอ่ะแล้ว ขี้เกียจไปเจอผีที่ใหม่ยิ่งผีคนเมียงนะกูว่ากูคุยไม่รู้เรื่องว่ะ กูว่ากูอยู่กรุงเทพนี่แหละ
กูว่า กูเองก็คง ไม่ได้กลับไปอเมริกาแล้วเหมือนกันอะ
เอ้า แล้ว ที่มึงจะซื้อบ้านที่อเมริกา ความฝันมึงไม่ใช่หรอ
กูจะไปอเมริกาทำไมอะ ในเมื่อความฝันของกูอะ อยู่ที่นี่
มึงเป็นไรเนี่ย มึงตีอะไรกูอีกเนี่ย
ไม่ได้กวนตีนกูหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆ
มึงจะบ้าเหรอ กูเนี่ยนะความฝันมึง
อะไรของมึงเนี่ย กูหมายถึงโปรเจกต์ใหม่ กันเอาไอพีชมันดูดิ
มาดูด้วยกันสิคะ คุณแพง ชื่อปังปังแล้วค่ะแม่ ดิฉันล้อเล่นค่ะ โอ้ my god ทำจริง
มึงเอาจริงไหมเนี่ย
รับรองว่าว้าวซ่า awesome พิเศษสุดๆ
โอ๊ย
โอ้โห
เฮ้ย พังมาเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สุรเดชครับเปิดให้หน่อยครับ
เย้ เย้
ฮะ
อ๋อ อะไรเนี่ย
อย่าทะลึ่งนะ
พี่สนเดชเลยหัวเราะคนแรก แอบยิ้มกันแอบยิ้มมาดิ
อะไรคะดิฉันไม่ได้ยิ้มค่ะ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ว่าเราจะมาถึงจุดนี้กันได้
เออ กูก็เคยคิดนะเว้ยว่า เราจะผ่านเรื่องทั้งหมดนี้ไปได้ยังไงวะ
กูว่า คงเป็นเพราะกูกับมึงได้มาเจอกันแหละ
แบบนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า destiny เว้ย
เดซินี่บ้านมึงดิ แถวบ้านกูนะเขาเรียกว่า ทำเวรทำกรรมร่วมกันมาเว้ย เออ เราที่ปู่มึงบอกให้หาความหมายของว่าบ้านน่ะ สรุปมึงได้คำตอบเอง
สำหรับกู ถ้ารู้สึกว่าที่ไหนคือบ้าน ที่นั่นก็คือบ้านแหละ มึงคิดเหมือนกูใช่ไหม
อืม
ไปไปตี้กัน ไหนทำอะไรกันอยู่
จะดูพี่สุรเดชเต้นนะดิ
ไหนอ่ะเห็นไม่ทันอ่ะ
กินข้าวกันแล้วเหรอ